สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาแนะนำ10 สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงราย จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
สถานก็คือวัดร่องขุ่นนะครับหรือว่า White Temple นะครับแน่นอนครับคนที่มาจังหวัดเชียงรายนะครับก็ต้องมาวัดนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับแล้วก็จุดเด่นของวัดนี้นะครับแน่นอนก็คือเป็นวัดสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็สถาปัตยกรรมของวัดนี้นะครับก็จะอิงมาจากสวรรค์แล้วก็นรกครับและสถานที่ต่อไปนะครับก็คือพระธาตุดอยตุงนะครับแน่นอนนะครับว่าใครมาที่นี่ต้องแวะไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นพระธาตุที่เก่าแก่นะครับแล้วก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์เมืองเชียงรายได้เลยครับจุดเด่นของพระธาตุนี้นะครับก็คือมีเจดีย์สององค์คู่กันนะครับเป็นเจดีย์สีทองอร่ามนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนั้นนะคะ ก็คือสวนแม่ฟ้าหลวงสวนแม่ฟ้าหลวงนะคะเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาดอยตุงประกอบไปด้วยสนามหญ้าและสวนดอกไม้ ไม้ประดับลดหลั่นไปตามไหล่เขา บนพื้นที่ราว 30 ไร่บริเวณหน้าตำหนักดอยตุงนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวต่อมานะคะ บอกเลยนะคะ ว่าคนที่มาเที่ยวเชียงรายนั้นไม่ควรพลาดเลยค่ะนั่นก็คือวัดร่องเสือเต้น หรือว่า Blue Temple นั่นเองค่ะ วัดร่องเสือเต้นนะคะ มีจุดเด่นอยู่ที่ตัววัดนะคะ จะใช้โทนเฉดสีนะคะ สีฟ้าและสีน้ำเงินค่ะ ตัวพระอุโบสถนะคะ เป็นแบบไทยประยุกต์ค่ะ โดยเฉพาะประติมากรรมบันไดพญานาคนะคะ จะมีความแตกต่างจากประติมากรรมทั่วไปอย่างชัดเจนเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นฝีมือการรังสรรค์นะคะ ของสลาลบหรือว่าลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นั่นเองค่ะ
ต่อมาพระธาตุดอยวาวนะคะดอยวาวนะคะแปลว่าแมงป่องค่ะ พระธาตุดอยวาวนะคะ มีความเก่าแก่พอๆกับพระธาตุดอยตุงค่ะ และจะตั้งอยู่นะคะ บนเชิงเขาดอยวาวค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ บริเวณอุโบสถแล้วก็สังฆวาสนะคะ อยู่ตรงเชิงดอยค่ะโดยจะมีนะคะหอชมทิวทัศน์ต่างๆหรือจะมองเห็นนะคะ ตัวเมืองของแม่สาย แล้วก็จังหวัดท่าขี้เหล็กในประเทศพม่าได้อย่างชัดเจนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวัดห้วยปะกั้งค่ะ วัดห้วยปะกั้งนะคะ ก่อตั้งขึ้นในพุทธศักราช 2544 นะคะ โดยวัดห้วยปะกั้งนะคะ เป็นศิลปะแบบล้านนาผสมจีน โดยภายในวัดนะคะ จะมีพระมหาธรรมภพโชติธรรมเจดีย์นะคะ 9 ชั้น และภายในวัดนะคะ ยังมีพระโพธิสัตว์และก็เจ้าแม่กวนอิมจำลองนะคะ โดยแกะสลักจากไม้หอม นอกจากนี้นะคะ ในแต่ละชั้นของวัดห้วยปะกั้งนะคะ จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทุกๆ ชั้นค่ะ
ต่อไปนะคะภูชี้ฟ้านะคะ ก็ถ้ามองลงไปนะคะจะเห็นหมู่บ้านเชียงตองของประเทศลาวค่ะ แล้วมองไปฝั่งนู้นนะคะ ก็คือประเทศลาวนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับสถานที่ต่อไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายเช่นกันค่ะ นั่นก็คืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายนั่นเองค่ะ พ่อขุนเมงรายนะคะทรงเป็นปฐมกษัตริย์นะคะ หรือว่ากษัตริย์พระองค์แรกนะคะ ของจังหวัดเชียงรายเพราะพระองค์นะคะเป็นผู้สร้างเมืองเชียงรายขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังรวบรวมบ้านเมืองเล็กเมืองน้อยนะคะ เข้ากับอาณาจักรล้านนาไทยนะคะ จนมีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะและสำหรับสถานที่ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเอาใจสายชากันบ้างดีกว่าค่ะ นั่นก็คือไร่ชาฉุยฟงนะคะไร่ชาฉุยฟงนะคะ เป็นไร่ชาที่มีความเก่าแก่นะคะ และมีพื้นที่มากกว่า 500 ไร่ค่ะ ตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะคะ เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 1,200 เมตรค่ะ และนอกจากนี้นะคะที่นี่นะคะก็ยังมีของอร่อยๆนะคะ ไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
และสถานที่สุดท้ายนะคะนั่นก็คือสิงห์ปาร์คทุกคนรู้ไหมคะว่าสิงห์ปาร์คนะคะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไร่บุญรอด สิงห์ปาร์คหรือว่าไร่บุญรอดนะคะ มีพื้นที่นะคะมากกว่า 8,000 ไร่ เราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติ เพลิดเพลินกับกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมที่ว่านี้นะคะ เราจะไปชมสัตว์สายพันธุ์แอฟริกา หรือจะไปได้จิบชาชิลๆดื่มด่ำกับธรรมชาติ ที่จุดชมวิวไร่ชา คิดแล้วฟินเลย และนี่ก็คือ10สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย
แล้วใครไปเชียงรายอย่าลืมไปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ